สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้อันนี้ก็มื้อเช้าและเที่ยงรวมกันเลยนะคะนี้ แม่ก็จะมากินข้าวผัดพริก หมู ผัดกะเพราหมู
แล้วก็อันนี้เป็น
เขาเรียกว่าอะไรนะ
กุ้งผัดกระเทียม
กุ้งทอดกระเทียมแล้วก็หมู
กุ้งทอดกระเทียม หมูที่เผ็ดมาก
ผัดกะเพราหมู ผัดกะเพราหมูป่าเนี่ย ดูสี อร่อย เผ็ด อ๋อเผ็ดมาก เผ็ดมากค่ะ เผ็ดมาก ตอนแรกแม่ว่าจะต้มไวๆจะกินไวๆเท่าไหร่ ไวๆกึ่งสำเร็จรูป
ถ้าใครมาขอลายเซ็นหนูหนูจะเขียนอย่างนี้
ปรุงสำเร็จ เดี๋ยวค่อยต้ม มากินข้าวรองท้องก่อน โอ้ยกะเพราหมูป่า เผ็ดมากค่ะ แซ่บแซ่บ
เออนานานา
อันนี้ของลูก หมูอะไร อันนี้หมูอะไรลูกหมูกรอบ
ของน้องอันนี้กับมันใหญ่ หมาม่าทำอะไรเหรอคะ
มีเด็กมาถาม กินข้าวแบบมากินข้าวกับ ผัดพริก
หนูจะมากินอันนี้
ผัดกะเพราหมูสับ ผัดกะเพราป่าหมูสับ อันนั้นหมูอะไรหมูฝอย หมูฝอย
ป๊าป๊าซื้อให้ กินกับข้าวอร่อยมาก
อร่อย
เรื่องเกมนั่นเกม <laughs>
ยังไม่ได้อาบน้ำค่ะ
ยังอยู่ชุดนอนอยู่เลยเรียนตั้งแต่เช้าแล้ว น้ำแทบไม่อาบ เรียนทั้งชุดนอนเลย <laughs>
มีเด็กจะมากินยำดมช้างน้อย
อันนี้แม่นะ
อร่อยนะคะ
<laughs> แม่อาจจะยังไม่ได้อาบน้ำเหมือนกัน เห็นหน้าแม่ไหม
ให้ดู
ค่ะ
น้องการกำลังจะ
อร่อยไหมคะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด แซ่บ
ทุกคนมองเห็นแต่กุ้งไม่มองเห็นอะไรเลย
กุ้งทอดกระเทียมน้องจะกินกุ้งทอดกระเทียม
น้องกัดอีกค่ะ
ไปเอาอะไรมากิน
น้ำตาล
เหมือนจะช่วงโควิดนี้ก็
ค่ะ
จะมีกับข้าวบ้างไม่มีบ้าง จะมีไวๆ
ทุกคนเราแกะ
ตั้งอยู่บนโต๊ะ <laughs> สลับกับอาหาร
แล้วก็จะมีช่องเก็บการ์ดใหม่มาด้วย
ลำบากกันทั่วหน้าเลย เดี๋ยวอีกหน่อยจะต้องกินไวๆกันทุกมื้อแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ใช้
ถ่ายคลิปยาวๆหน่อยนะคะคุณแม่ จะได้ดูยาวๆเลย
หนูจะกินยำยำช้างน้อยเล่นเหรอ กินยำช้างน้อยเหรอ
เธอเขาให้กินตอนท้องว่างไม่ใช่เหรอ
เกรซ เอาหมูเปล่า
โอ้โหท้องว่างมาก
เนี่ยเกรซอ่ะเกรซน้องเกรซเขาก็กินเผ็ดได้นะคะอ่ะข้าว
เอาค่ะ อ่ะ
แม่ฉีกให้หน่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ฉีกไม่ได้
เกรซฉีกให้น้องนี้มาม่าถือโทรศัพท์อยู่
ฉีกอย่างนี้
กัดกินยำยำช้างน้อยนะคะฉีกดีๆไปเอาถ้วยมาใส่ไหม้
ได ไม่ต้องใส่
เดี๋ยวเครื่องปรุงหกนะ
นี่
มาใส่ตรงโต๊ะเดี๋ยวเจ๊ใส่ให้
ไปฉีกตรงถังขยะเลยลูกเดี๋ยวเครื่องปรุงหก
เจ๊มาถึง
เจ๊ต้องรีบกินข้าวนะคะเดี๋ยวบ่ายโมง เรียน แซ่บไหม
ข้าวร้อนมาก แซ่บด้วยค่ะ แซ่บอีหลี
กะเพราหมูสับ
แบบเผ็ดเผ็ด
กะเพราป่าหมูสับเผ็ดมาก
เอายำยำมา
ยำยำ
สั่งมาแม่สั่งมา
ยำยำอยู่ไหน
อยู่บนโต๊ะนี้
มองดูสี
เอามาวาง
แซ่บมากอ่ะ ดูสี ว้าว
อร่อยไหมคะคุณแม่
น้ำตาไหล <laughs> สีแซ่บมาก
ไป กินด้วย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 
แล้วก็มี หมูคั่วเกลือ
เก็บ
อันนี้หมูคั่วเกลือ
คุณแม่
หมูคั่วเกลือ
ที่ทำขนมหกค่ะ
นั่นไงเห็นไหม
เจ๊ถือไม่ดีค่ะ
บอกแล้วไปเอาถ้วยมาใส่หมู คั่วเกลือนะคะ
ไม่เป็นไรกิน กระโปรงตัวเองกินได้
เอาใส่ถ้วยสิลูก
มาเดี๋ยวเจ๊ถือถ้วย
หมูคั่วเกลือก็มีพริกเหมือนกัน
ตัดกินในกระโปรงให้หน่อย
พริกกระเทียมเดี๋ยวมาขอตักกระเทียม
เสียดาย
อร่อยค่ะอร่อยแซ่บ
เอายำๆใส่ถ้วย
อันนี้น้องเกดชอบกินนะคะหมูคั่วเกลือ
แล้วก็เอา น้ำไปล้างด้วยว่าผงยำๆเต็มเลยยังไม่ทันเขย่าเลยอะ โอ้หมดแล้ว
เผ็ด แซ่บแซ่บ
ไปด้วย
อันนี้กุ้งคั่วเกลือเหมือนกัน กุ้งตัวใหญ่
ใช่
เอากุ้งไปอีกตัวเหรอลูกกินกุ้งอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อิ่มแล้ว
เผ็ด แซ่บพอแซ่บ
อร่อยนะ
แม่ชอบกินเผ็ดเผ็ด พริกพริกพริก ถามว่า
เผ็ดไหมคะ
เสียดายพริก กินพริกซะเลย มันไม่เผ็ดหรอก
แต่มันจะออกขมๆนิดๆนะคะ ถ้าน้องเกดกินนะ
ค่ะใช่
จะเขย่าไปแล้วจะเขย่าไปแล้ว
น้องกัดเขย่าเพื่อ มันคน จืดมากค่ะ
ก็ร้องก่อน
ไม่เผ็ดแล้วซื้อทำไมอ่ะ
ร้อนอ่ะ
แล้วทำไม
แซ่บ
เจ๊มีเพื่อนเข้ามาคนนึง ฮัลโหลเขากินข้าวอยู่ สวัสดี ใส่ชุดนอนอยู่เลย
เรียนแล้วเหรอลูก
ยังค่ะมาแค่สองคนเอง
มาม่าก็จะตัก พริกมากินหน่อย
เอาเข้าไป แม่ขาตักหมูให้หน่อยค่ะ
แม่ <laughs> มือน้องกัดเองค่ะ
โอเค
แม่กำลังกินอะไรอยู่เนี่ย
ผัดกะเพรา
เผ็ดไหม
หมูเผ็ดเผ็ด
ไม่ค่อยเผ็ด
เผ็ด เผ็ดเนาะ เอาหนูกินยำๆช้างน้อยเหรอ
<laughs> ใช่อยู่
โบนัสเปิดห้องไหม เปิดดีไหม ไม่เปิดดีกว่า ไม่เปิดดีกว่านะ
อะไรนะ
แม่แช่นี่ไว้
เปิดกล้องดีกว่าไหม
น้ำผลไม้
เอาไหม
เปิดใช่ไหม ใครกินเปรี้ยวยาวหน่อยค่ะคุณแม่
กินข้าวหรือยัง
น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห
เนี่ยเขากำลังกินอยู่
อือหือ
เสียงจะดังไปหน่อยนะเพราะเสียง
เปิดทีวีเสียงเบาๆหน่อยลูก
ค่ะ
แม่ค่ะห้องเราไม่ค่อยมีคุณแม่ทำกิจกรรมให้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเกกัสด้วยนะคะ
เก็บเบาเสียงทีวีหน่อย อาจะเรียนแล้วเบาเสียงอีก
ยังไม่เรียนค่ะ
อย่าแอบมองน้องกัสกิน
แม่เริ่มเผ็ดแล้วนะคะ แดงทั้งจานนะ แม่ไปดูน้ำก่อน แม่แช่น้ำมะม่วงหาวมะนาวโหไว้ ใช้ไป2 ขวด เขย่าเขย่าเขย่า
วาย มีคนมาเจอกล้อง
อย่าทำหกนะกัดนะ
ค่ะ
เผ็ด แซ่บ โอ้โห เผ็ดมาก เริ่มเผ็ดแล้วนะคะ
ตก เฮ้ยหยุดก่อน
เห็นแม่เปล่าก็ไม่รู้ เห็นแม่ไหม แม่แกะมะม่วงหาวมะนาวโห น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห
เป็นไรคะ
แก้เผ็ดก่อน
แม่ เผ็ดเหรอคะ โอ้ คุณแม่เผ็ดค่ะทุกคน ทำไมคุณแม่เผ็ดคะ เดี๋ยว อันนี้อะไร อะไร
พริก
พริก พริก
อ๋อเผ็ด เห็นแม่เปล่าก็ไม่รู้
เห็นค่ะเห็น คุณแม่
<laughs> นี่นะคะ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห
คุณแม่ใส่กล้องเอง
แค่ช่องฟิตไว้ ตอนนี้ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ยังไม่หมด
กินข้าวจะหมดแล้ว
แม่ยังไม่หมด หนูหมด
เดี๋ยวแม่จะไปถ่าย
น้องกัดกินหมดไปแล้วค่ะ
น้องเกรซเตรียมออนไลน์ต่อแล้วนะคะ
คุณแม่
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายฝากกดติดตาม
คุณ กดไลค์กดแชร์ช่องเกกัดด้วยนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งข้างบนนี้ด้วยค่ะบ๊ายบาย